เก็บดอกไม้ไปใส่เข่าท่านผู้ชม
ดอกอิหยังบ้านเฮาห้อง
ดอกเศรษฐีสบายดีท่านผู้ชมทั่วทุกมุมโลก มื้อนี้เฮาสิไปโมบุญอยู่เฮือนบ่าวบอย ถ้าเฮาไปโมบุญเฮาต้องมีจังสี่ก่อนเด้อท่านผู้ชม ต้องมีข้าวสาร ต้องมีดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่งแล้วก็ใส่เงิน แล้วเฮาก็ต้องไปโมบุญไปไปกันเลย
อันนี้แหละคือของหมู่บุญบ้านเฮาเนาะ
<laughs> ไปกันเลย ไปกันเลย
ไป
มาฮอดแล้วค่ะผู้ชมมาฮอดเฮือนบ่าวบอยแล้ว เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปโมบุญ สบายดีมื้อนี้มากับตากล้อง <laughs> ตากล้องแม่ลูกอ่อน เด้ลูกเพิ่นก็ได้
สามห้าหก
อันนี้เขาเจ้าตั้งกองบุญ กองมุงไม่จักกอง สาม สี่หากองหากองพนกองบุญ
อาม่าทงยางอะแม่
สบายดีไงคนงาม
สบายดี
โดย เขาเจ้ายังวุ่นวายกันอยู่ คุณนะ มีไอศครีมให้กินพร้อม ป้าคนตักไอศครีมก็ได้ ปวดมือพอดี ลูกค้าหลาย
บ่ปวดหรอก
บ่ปวดบ่
ถ่ายบ่เนาะ
หายแล้ว
สวัสดีพี่น้อง ถ่ายถ่ายครับ
คิวเธอต่อย คิวเธอคืองามแต่ว่าคิวสีแดงๆเลย เธอวันนี้เธอคือแบบสุดแต่ว่ามันนี้นะ จัดเต็มขนาดเลยไม่ได้เค้กขึ้นเธอ เออ เออ
อืม
จัดเต็มฮะ ยังเคยเองหากันมามาแต่บุญหากันนอนเลยนี่ เองไปต่องานดองเลยแบบ มาเองก็ไปต่องานดองเลย
อันนี้คือเฮือนครัวเนาะ พากันมาเบิ่งเฮือนครัว อันนี้คือหยังเนาะนี่เนาะ แม่นบ่ตำบักหุ่งบ้านเฮา
โดยตำหุ่ง
อันคือตำบักหุ่งผู้ตำก็คือแซ่บ
สบายดีพี่น้อง
มาแล้วมื้อนี้มางานบ่าวบอยมื้อนี้นะ แต่เสียงก็ยังงัน บ่ได้โอเค <laughs> เอาฉันบ่สบายเมื่อวานฉันนอนเบิดคืน
เป็นหยัง
นอนเบิดมื้อบ่นอนเบิดคืน
อืม มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วก็ต้องไปต่ออีกงานดอง เลยบ่ได้มาซอยเพิ่นเฮานะ
แบบว่างานอีเวนต์นางแบบตรึมหั้นนะ
<laughs> มีงานอีเวนต์
อืม ตรึมเนาะ
มันแดดเลย
มาตลอดอืมแดด
โอเคเฮ้ย
โอเค
โอเคตกกัน
อาสิไปแล้ว
ยังยังบ่ทันได้กินข้าว
เออขึ้นไปโมเรียบร้อยแล้วบ่
เอ็งคือไปโมมาแหละ
เออไปนั่งโต๊ะโลด
โอเคเฮ้ย
นั่งโต๊ะใด
ฉันจะนั่งฝึกตำบักม่วง
อันอยากอันไอติมอยากกะแลมก็ไปตักเอาเองเด้อบริการเอง
โอเคเธอ
บ่บ่ได้ไปตักให้ได้เอา
เด้นะเด้นะพนักงานเพิ่นว่าบ่ได้เมื่อยเพิ่นว่านะ
เออ เออ
โอเคเฮ้ย
โอเคโอเค
โอเคจ้ะ แล้วแล้วเราก็จะไปนั่งกินข้าวว่าที่นี่นะเฮาได้เลย ฮอนแดด
สวัสดีครับผม
<laughs> มื้อนี้ได้มาเป็นพนักงานเสริมแม่นบ่
โดย มื้อนี้ วันนี้มาเสิร์ฟมื้อนี้มาเมียวมา
มาเป็นแขกรับเชิญ
มาเป็นแขกรับเชิญมาโมบุญเนาะมาโมโมบุญ
<laughs>
เออให้เจ้าเป็น เจ้าของโรงงาน
บ่พอยังเกินเอาอีก
บ่พอยังเงินเอา <laughs> ลาบ <laughs> ลาบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเค เอาตำบักหุ่งมาก่อนแล้ว มีตำบักหุ่ง แล้วก็มีหมักโม มีข้าวปุ้น ยำตีนไก่ก็มาแล้วจ้า มีหอยยำตีนไก่ อยากกินหมักโมแต่กินบ่ได้พี่น้องคลำ <laughs> คลำขาลำ
อันนี้จะกินตำหู
เออ กินอันนี้แทน แซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บแต่ตำ
อืม แม่ลูกอ่อนนี่ของของของหมักเลยแม่ลูกอ่อนตำบักหุ่งงานบุญหม่องใดก็จะต้องมีลาบ ลาบลาบลาบอันนี้ ลาบอิหยังวะลาบก้อย
ก้อย
แล้วก็ดาดดาดซีนเพราะว่าสิงานบุญทางไหนก็สิมีแบบนี้ทุกงานทุกงานเลย งานดองงานแต่งงานบุญต้องมีลาบ ทุกๆงานเลยจ้า แม่ลูกอ่อนมันสดละ
กินละ
กินลาบ อร่อยไหมแซ่บ
แซ่บแซ่บบ่ยำ
ได้อยู่อร่อย
ใช่บ่
หืม
แซ่บขออันนี้นี่
แซ่บมาก
กับอัน มาขอเลยนะ
ยังกินยังบ่ทันระเบิดสามันขอก่อนแล้วไอ้ร้อยอยากบ่ลูกร้อยอยากอันนี้อ่ะ
กับข้าวมื้อนี้เนาะมีหลายอย่างยำแซ่บได้ยำ
แซ่บน้องสาวหลา
สบายดีพี่น้อง
มันนี้มางานน้องสาวหลา
สบายดีสุขุทุกคน งานบุญพี่น้องเฮ็ดบุญนำเฒ่าเฒ่ากับพ่อนำ
อืม
กับป้า
ป้าผู้ใดนะ
เอื้อยอีแม่อัน
อ๋อ
ผัวเออเมียลุงเสือกเด้มันอัน
อืม
ห้องว่าบ่มีลูกมีเต้าบ่มีผู้ใดเฮ็ดนำหั้นเด้อีแม่เพิ่นเลยเฮ็ดนำเอื้อยเพิ่น
อ๋อ อืม
ลูกก็ตาย
อืม
คนอื่นยังว่า มีลูกมีเต้าอยู่เนาะบัดผู้นี้ผัดลูกก็ตายบัดนี้แล้วบ่มีผู้ใดเฮ็ดนำจักเทื่อเออก็เลยเฮ็ดนำ
แม่น อืมก็เลยเฮ็ดเอานำ อืม <laughs> กับข้าวแซ่บๆนะ
แซ่บบ่
แม่น โอเคตาท่านผู้ชม
กินแล้ว
กินแล้วแล้วก็ห่อมือนำพุ่นนะบ่ได้ห่อมือธรรมดาเด้อพุ่นน่ะแม่ลูกอ่อนนี่สุดๆเลยเด้อแม่ลูกอ่อนนี่
เอามือถามลูก
<laughs> นี่ได้นี่ได้นี่ตีนไก่นี่คือบ่ห่อนี่ตีนไก่ แบบว่าห่อเมื่อก็บ่เป็นหยังเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าคันมันเหลือคนก็บ่ค่อยกินดอกคันมันเหลือมันก็เป็นขี้เหยื่อนเนาะก็เลยห่อเมื่อซะเขาเจ้าก็บอกแล้วว่ากินแล้วก็ห่อเมื่อโลด
นี่แหละหอมง่าย
บรรยากาศในงาน กินแล้วจะให้เบิ่งบรรยากาศในงานบัดทีนี้คนก็บ่ค่อยหลายยังบ่หลายปานใดไอศกรีมนี่ขายดีขนาดเลยไอศกรีม
โอ้ยแล้วเลยได อย่าแล้ว เมื่อโดย พี่ชายมากินสิ สิเมื่อแล้วเอื้อย กินมามัน กินแต่ต้นแล้ว
ก็มีคนทยอยทยอยทยอยมาเรื่อยๆมันแม่ลูกอ่อนมันบ่ได้ธรรมดาแม่ลูกอ่อนมันหาเลาะหาห่อแล้วนะ
ยาก
พุ่นไปหาเอาถุงมาใส่พุ่นนะ
ไปซื้อหน่อยสิโยมมาเบิด
<laughs>
ใส่ไอศครีม
อะมันก็เปื่อยมาแล้ว
เปื่อยแป๊บเดียว
อ๋อคักแท้เนาะเอาถุงยางมาใส่ไอศกรีม
ใส่เต็มพุงดำเนื้อสัก
เออ โอ้ยแสงมันคือบ่อันนั้นวะ
เป็นไรใกล้
เมื่อใส่ตู้เย็นให้มันแข็ง
เออห่วยบ่พอเลยค่ะก็ได้ซ้ำบ่เอาอะไร
โพดโพหมักโมหมักแตง
อะไรแม่เอาเพื่อใส่เที่ยวกับสองเออใส่ข้าวจี้มันนี่ก็ได้ เอามาให้แน่นอนเอามา
เบิ่งแม่ลูกอ่อน
ถ้าอายุก่อนอายุจะไปเข้าห้องน้ำถ้าร้านก่อนไหน
ว้า
ไอศครีมนะเอาใส่กับข้าวจี่บ่ได้เนาะต้องเอามาใส่อยู่เพื่อนโอ้
อ๋อ
โหโห
โอเคสบายดีอ้ายใหญ่เฮา
อ่าสบายดี
<laughs> อ้ายใหญ่เฮาหากันมา
ห้าคนหลายคนมา
พุ่นน่ะ
สองสามคน แต่ว่า
อยากอยากหัวตากล้องแม่ลูกอ่อนเนี่ย
หนาวบ่แหลม ฮะ จะมาแต่คืนนี้บ่นะ
เย็น
เห็นอะไรตึกเมียแล้ว
กำลังสิเมื่อเฮ้ยเอ็งมาโดนเติบแล้วโอเคเฮ้ยบ๊ายบายมาจบคลิปอยู่เฮือนท่านผู้ชมได้มาลุมพุมพัวมานำแม่ลูกอ่อนเป็นห่อตากล้องแม่ลูกอ่อนเขาห่อตลอดได้
อันนี้ไอศครีมกับห่อ
ไอศกรีมก็ห่ออย่ากลัวอยู่ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าได้ท่านผู้ชมคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดีบ๊ายบาย